สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงกลุ่มหุ้นที่ได้รับผลประโยชน์จากการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในครั้งนี้ จะมีกลุ่มไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟังสปอยหนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อย Studio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีโอกาสได้เข้าไปเอาบทความวิเคราะห์นะครับของบล.เอเชียพลัสเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ซึ่งบทความนี้ก็เป็นบทความที่เกี่ยวกับว่าหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับเขาก็มีการเริ่มต้นฉีดวัคซีนกันไปเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานะครับ เป็นต้นไปเลยนะ ซึ่งจะเริ่มเห็นความชัดเจนเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนมากขึ้นนะครับ โดยตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย คนไทยได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วมากกว่า 3 ล้านคน ในขณะที่เดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็จะมีวัคซีนเข้ามาอีก 6 ล้านโดส และตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ จะมีวัคซีนของแอสตราเซเนกาเข้ามาล็อตใหญ่ประมาณ 10 ล้านโดสต่อเดือนนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้ามีการเร่งฉีดวัคซีนตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป น่าจะทำให้เกิดการผ่อนคลาย และก็เปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้มากขึ้น และถ้าเราฉีดวัคซีนตามแผนที่รัฐบาลวางเอาไว้นะครับ ตามวัคซีนที่เรามีอยู่ในคลัง จนถึงสิ้นปี ประชากรไทยเนี่ยก็จะมีจำนวนผู้ฉีดวัคซีนอยู่ราวๆประมาณ 40 ล้านคนนะครับ หรือคิดเป็น 56% ของประชากรทั้งหมดในประเทศไทยของเรา ซึ่งก็จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นปัจจัยบวกที่ดีต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยของเรา แล้วก็มันก็จะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นด้วยนั่นเอง โดยสำหรับในบทความนี้นะครับ ก็ได้มีการระบุไว้ว่ามันจะมีหุ้นอยู่ 6 กลุ่มนะครับ ที่น่าจะได้รับประโยชน์กับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะครับ จะมีกลุ่มไหนบ้างนั้นนะครับ ไปดูกันเลย โดยกลุ่มแรกที่น่าจะได้รับประโยชน์นะครับ ก็น่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มเปิดเมือง ซึ่งมีโอกาสที่จะชนะตลาดสูงมากๆนะครับ ไล่เลียงแต่ sector ที่เป็นขนส่ง ทั้งบนบกแล้วก็เครื่องบินนะครับ อย่างเช่น AAV นะครับ หรือว่าบริษัท เอเชีย เอวิเอชั่น จำกัดมหาชน หุ้น AOT นะครับ หรือว่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หุ้น BM นะครับ หรือว่าบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หุ้น BTS นะครับ หรือว่าบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน หุ้น DMT นะครับ หรือว่าบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนเป็นต้น ซึ่งช่วงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้นในกลุ่มนี้นะครับ ก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาบ้างแล้ว เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาของหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ก็โดนกดมาโดยตลอดเลย กลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นกลุ่มบันเทิงและสื่อนอกบ้าน อย่างกลุ่มบันเทิงนะครับก็อย่างเช่นหุ้นเมเจอร์นะหรือว่าบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน กลุ่มสื่อนอกบ้านนะครับก็อย่างหุ้น VGI นะครับหรือว่าบริษัท VGI จำกัดมหาชน หุ้นแพน B นะครับหรือว่าบริษัทแพน B Media จำกัดมหาชน ซึ่งต้องยอมรับนะครับหลังจากที่เราอัดอั้นกันอยู่แต่ในบ้านนะครับพอเราได้รับวัคซีนแล้วเราได้รับภูมิคุ้มกันแล้วสิ่งแรกที่เราอยากจะไปก็คืออยากจะไปเที่ยวนะครับอย่างแรกเลยอาจจะไปเที่ยวในที่ใกล้ๆก่อนยังไม่ได้แบบว่าจะไปที่ไกลๆนะอยากจะไปห้างไปอะไรอย่างนี้นะครับหรือส่วนใหญ่ก็จะเลือกไปดูหนังนะครับซึ่งบางคนก็จะไปดูหนังอย่างในโรงของเมเจอร์นะครับซึ่งเร็วๆนี้รู้สึกว่าจะมีหนังตัวใหม่เข้ามาด้วยนะอย่าง Fast นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นหนังที่หลายๆคนก็อยากจะไปติดตามนั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่เราเดินทางไปที่โรงของเมเจอร์เนี่ยบางคนก็ผ่านขึ้น BTS ไปใช่ไหมครับขึ้น BTS ก็ต้องดูสื่อของ VGI นะบางคน ขับรถไปดูเองอย่างนี้นะครับก็ต้องมีการผ่านสื่อของ Plan B อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับมันก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้นะครับมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่2ที่ผมมองว่าไม่ใช่ผมมองสิที่บทวิเคราะห์นี้นะครับเขามองว่าน่าจะได้รับประโยชน์หลังจากที่มีการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ มาต่อกันที่กลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มค้าปลีกแล้วก็ห้างอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะคนส่วนใหญ่พอเริ่มมีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับก็อยากจะไปเที่ยวในที่ใกล้ก่อนที่จะไปที่ไกลใช่ไหมครับ ก็ไปดูหนังไปอะไรพวกนี้นะครับเสร็จแล้วก็ไปห้างไปร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งแน่นอนครับหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ก็จะได้รับผลประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น CRC นะครับหรือว่าบริษัทเซ็นทรัลรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหุ้น CPO นะครับหรือว่าบริษัท CPO จำกัดมหาชนหุ้น Home Pro หรือว่าบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชน หุ้น BJC นะครับหรือว่าบริษัท Berry Yuker จำกัดมหาชนหรือแม้แต่จะเป็นหุ้นดูโฮมนะครับหรือว่าบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชน แน่นอนครับหุ้นเหล่านี้ก็น่าจะได้รับผลประโยชน์นะครับจากการที่เขามีการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ ทีนี้นะครับเราเริ่มมั่นใจในวัคซีนของเราแล้วเริ่มมั่นใจในภูมิคุ้มกันของเราแล้วนะครับอย่างต่อมาที่หลายๆคนอยากจะทำก็คืออยากจะไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆที่ไกลกว่านี้ที่ไม่ใช่ห้างที่ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อที่ไม่ใช่โรงหนังอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับกลุ่มที่4ก็เลยตามมานะครับกลุ่มที่4ก็คือหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวและโรงแรม ซึ่งแน่นอนครับว่าหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ก็น่าจะรับประโยชน์ค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มเหล่านี้ก็โดนกดมาโดยตลอดนะครับ กดในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มันลดลงด้วยนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยลดลงมามากกว่ากลุ่มอื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับ เข้าใจว่าน่าจะรองลงมาจากหุ้นในกลุ่มการบินเนาะ พวกสนามบิน พวกสายการบินอะไรประมาณนี้ เพราะว่า เท่าที่ผมเข้าไปดูข้อมูลรู้สึกว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยของเราเนี่ยแทบที่จะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเขามีการปิดประเทศไปรอบนึงเนาะ แล้วก็หลายๆประเทศก็เลือกที่จะไม่เดินทางไปยังประเทศอื่นๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากที่เขามีการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ก็น่าจะส่งผลดีต่อในเรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เริ่มกลับเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยของเรา เพราะว่าต้องอย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นรายได้หลักของประเทศของเราเลยนะครับ ซึ่งหุ้นที่น่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นมิ้นท์นะครับหรือว่าบริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะครับหุ้นมิ้นท์เนี่ยมีทั้งธุรกิจในประเทศไทยด้วยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะส่งผลดีกับตัวบริษัทของเขานะครับ หุ้น ERW นะครับหรือว่าบริษัท The Erawan Group จำกัดมหาชนนะ ซึ่งอันนี้นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะมีโรงแรมที่อยู่ตามภูมิภาคภายในประเทศไทยของเราเนี่ยเราก็จะสามารถเดินทางไปยังจังหวัดนั้นจังหวัดนี้โดยที่ไม่ต้องกักตัวแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะ ง่ายหน่อยนะ คนก็จะเริ่มไปเที่ยวกันเยอะขึ้นนะครับ รวมไปถึงหุ้นเซ็นเทลนะครับ หรือว่าบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้รับประโยชน์ด้วยเช่นกัน แล้วก็หุ้นในกลุ่มโรงแรมตัวอื่นๆที่ผมไม่ได้ระบุด้วยนะครับ ก็น่าจะได้รับประโยชน์ตรงนี้ไป กลุ่มที่5นะครับก็จะเป็นหุ้นที่ได้รับประโยชน์ทางอ้อมจากบรรยากาศเชิงบวก อย่างเช่นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับก็จะได้รับประโยชน์ในส่วนตรงนี้ไป อย่างพวกหุ้น K-Bank นะครับหรือว่าธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน หุ้น BBL นะครับหรือว่าธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือแม้แต่หุ้น SCB นะครับหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปนะครับจากการที่สภาพเศรษฐกิจมันเริ่มกลับมานะครับตลาดหุ้นมันเริ่มกลับมาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะ มาถึงกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มที่ 6 ก็คือหุ้นในกลุ่มเช่าซื้อ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มเช่าซื้อเนี่ยแทบที่จะเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับไม่โดนผลกระทบเลยนะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า ประชาชนหลายๆคนนะครับก็จะนำรถนำบ้านไปจำนองเนาะซึ่งเข้าใจว่าหุ้นในกลุ่มเช่าซื้อเนี่ยก็ได้รับประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับและหลังจากนี้ไปเนี่ยหลังจากที่สภาพเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะมีเงินเพื่อที่จะไปชำระให้แก่ บริษัทเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น MTC นะครับหรือว่าบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชน หุ้นสวัสด์นะครับหรือว่าบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนรวมไปถึงหุ้นติดล้อนะครับหรือว่าบริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชนเป็นต้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องยอมรับว่าหุ้นในกลุ่มเช่าซื้อเนี่ยก็น่าจะอยู่ตรงนี้ไปอีกสักระยะพอสมควรนะกว่าที่สภาพเศรษฐกิจจะกลับมานะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะยังมาใช้บริการหุ้นในกลุ่มเช่าซื้ออยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งตามความเป็นจริงเนี่ยผมมองว่าต่อให้สภาพเศรษฐกิจดีแค่ไหนนะครับคนส่วนใหญ่ก็ยังมาใช้บริการอยู่ดีต่อให้แย่แค่ไหนก็มาใช้บริการอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มเช่าซื้อก็อยู่ได้ทั้งเศรษฐกิจดีแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีเลยนะครับอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 6 กลุ่มที่น่าจะรับผลประโยชน์นะครับจากการที่มีการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมอีกทีละกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ